หลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบกรอบมาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาวิกฤตภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน แปด มาตรการ ขณะนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขณะนี้ได้ข้อสรุปความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วว่าแต่ละครัวเรือนต้องการทำกิจกรรมใดบ้าง เพื่อสร้างรายได้ทดแทนการปลูกข้าวนาปรังในช่วงหน้าแล้ง จากการทำแผนชุมชนแต่ละพื้นที่มีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการตามแผนชุมชนแล้ว สามแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน แบ่งเป็นการปลูกพืชทดแทนนาปรัง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน การสร้างรายได้จากปศุสัตว์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน การสร้างรายได้จากการทำประมง เจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน และการปรับปรุงพัฒนาเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของดิน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน ซึ่งทั้ง สี่ กิจกรรมนี้ รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณให้วงเงิน หนึ่งพัน ล้านบาท สำหรับแผนการดำเนินงานหลังจากนี้ กรมส่งเสริมการเกษตรจะลงพื้นที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรแต่ละโครงการที่เลือกไว้ พร้อมทั้งส่งมอบปัจจัยการผลิตในส่วนของเมล็ดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะมีการจัดสรรปัจจัยการผลิตดังนี้ กรณีการปลูกพืช เกษตรกรจะได้รับปัจจัยการผลิต สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทต่อครัวเรือน ปศุสัตว์ สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท ประมง สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท และการปรับปรุงพัฒนาเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของดิน ครัวเรือนละไม่เกิน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถึงแม้ว่าปัจจัยครั้งนี้จะไม่มากมายนัก แต่ก็เป็นโอกาสพี่น้องเกษตรกรในการที่จะมีโอกาสสร้างรายได้ในน้องนาแล้งนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นลดรายจ่ายของตัวเอง แต่ขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรที่ทำนามาช่วยชีวิต จะมีโอกาสลองทำอย่างอื่นนะครับ บนพื้นฐานที่รัฐพอจะช่วยดูแลได้ เพราะแต่ละรายนั้นนะฮะจำนวนมันจะไม่ถึงมากนัก แต่พี่น้องเกษตรกรจะมีโอกาสทำโครงการที่สี่ต่อนะฮะมาตรการที่สี่ครับ
นอกจากนี้ทางกระทรวงยังวางมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรนอกลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้ง ห้าสิบห้า จังหวัดด้วย โดยขณะนี้ก็เริ่มดำเนินการโครงการตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาผลกระทบภัยแล้ง ซึ่งโครงการนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันของหลายกระทรวง แต่จะมีกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งานหลักในการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับเกษตรกร ภายใต้หลักการชุมชนคิดชุมชนทำ
ถ้าจะดูลักษณะโครงการเนี่ยเมื่อปีที่แล้วตอนแล้งซ้ำซาก สามพัน กว่าตำบลเนี่ยนะฮะลักษณะโครงการจะใกล้เคียงกันนะครับ คือโครงการที่ทำ สามพัน กว่าตำบลในโครงการแล้งซ้ำซากซึ่งบางท่านเรียกว่าตำบลละล้านนะครับ แต่คราวนี้ไม่มีกรอบข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นบางตำบลจำเป็นก็อาจบางพื้นที่อาจจะแค่ ห้าหมื่น นะฮะบางที่อาจจะล้านกว่า สองล้านนี่แล้วแต่ที่พื้นที่มีความพร้อมจริงๆ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าของการดำเนินงานตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้